สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านกล่องสุ่มหนึ่งคันนะคะ จอจานหนึ่งพันจอจานหนึ่งพัน ลุ้นเงินห้าล้าน ได้ของสองพันทุกกล่องลุ้นเงินห้าล้านลุ้นเงินห้าล้าน อืม จอจานหนึ่งพันลุ้นเงินห้าล้านจอจานหนึ่งพันลุ้นเงินห้าล้านนะคะใส่เงินทุกกล่องใส่เงินทุกกล่องใส่เงินทุกกล่อง ใส่เงินทุกกล่องจ้า วันนี้เขา เขาซื้อขนมมาฝาก จากมาเลเซีย แบ่งให้ช่างแต่งหน้าไป อ่ะให้ดู ใส่เงินทุกกล่องเลยนะจ๊ะ จอจานหนึ่งพัน นี่จากจอจานหนึ่งพันจะใส่เงินทุกกล่องเลย ของอ่ะมีเงินทุกกล่องมีเงินทุกกล่อง มีสินค้าสองพันบาทนะคะแล้วก็มีเงินทุกกล่องเลย อ่ะเดี๋ยวเอาสินค้าใส่ สินค้าใส่ คุณผู้ชมแล้วก็จะมีเงินอย่างนี้เลย เนี่ย มีสินค้า สองพัน บาทแล้วก็มีเงินทุกกล่องลุ้นเงินห้าล้านลุ้นเงินห้าล้านลุ้นเงินห้าล้านนะคะลุ้นเงินห้าล้านลุ้นเงินห้าล้านค่ะ ลุ้นเงินห้าล้านนะคะลุ้นเงินห้าล้านค่ะ ลุ้นเงินห้าล้านมีทั้งสกินแคร์ทั้งอาหารเสริมนะคะลุ้นเงินห้าล้านบาทกล่องสุ่มจอจานหนึ่งพันคุณผู้ชมพิมพ์มาเลยจอจานเท่ากับหนึ่งพันระบบมันจะดูดนะคะถ้าสั่งสบู่ก็สอเสือค่ะสอเสือเท่ากับหนึ่งพันสอเสือเท่ากับหนึ่งพันนะคะ อืม